สวัสดีครับ Tesla journey เราจะออกเดินทางไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ผมจะเดินทางไปทำธุระนะครับที่กรุงเทพแล้วก็นครปฐมนะครับ แล้วก็กลับมาที่บ้านนะครับ ด้วยรถยนต์ Tesla Model 3 Rear Wheel Drive นะครับ ความตั้งใจนะครับ ตั้งใจว่าจะเดินทางไปโดยที่ไม่แวะชาร์จเลยนะครับ แล้วก็กลับมาชาร์จที่บ้านนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า จะสามารถเดินทางแบบ 1 วันนะครับ โดยที่ไม่ชาร์จได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ สำหรับการเดินทางด้วยรถยนต์ Tesla นะครับ เราสามารถเข้าที่ Google Map ที่มือถือนะครับ แล้วก็กดแชร์ location ไปที่ Tesla ได้เลยครับ กดแชร์ตรงนี้นะครับ เลือก Tesla ครับ ที่หมายของเราจะไปปรากฏบนหน้าจอของรถยนต์ Tesla นะครับ พร้อมคำนวณระยะทางที่เดินทางแล้วก็แบตเตอรี่ที่เหลือนะครับ ตอนนี้เรามีแบตเตอรี่ 100% นะครับ เดินทางได้ 437 กิโลเมตรครับ เราจะเดินทางไปกรุงเทพนะครับที่หลักสี่ ระยะทาง 86 กิโลเมตรนะครับ แบตเตอรี่จะเหลือประมาณ 80% ครับ นี้เรามาถึงที่หมายแล้วนะครับ เราขับไป 64 กิโลนะครับ ใช้แบตเตอรี่ไป 8 กิโลวัตต์อาวนะครับ กำลังไฟเฉลี่ย 127 วัตต์อาวต่อกิโลเมตร แบตเตอรี่เหลือ 86% นะครับ วิ่งได้อีก 377 กิโลครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่หมายแล้วนะครับ ผมจะรออยู่ในรถนะครับ เปิดแอร์ไว้แล้วก็จะดูหนังไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเราเปิดแอร์แล้วก็ดูหนังไปด้วยนะครับ เราใช้แบตเตอรี่เยอะไหมนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เปิดแอร์ไว้ที่ 24 ครับ พัดลมเบอร์ 2 นะครับ เดี๋ยวผมก็จะนั่งรอในรถนะครับ เปิดแอร์แล้วก็ดูหนังรอนะครับ ไม่ได้ลงไปด้วยนะครับ ก็สะดวกดีนะครับ ไม่ต้องติดเครื่องไว้ให้เกิดไอเสียนะครับ เราจะดูหนังกันนะครับ เข้าที่ Netflix ครับ เราดูเรื่องนี้แล้วกันนะครับ Glass Onion A Knife Out Mystery นะครับ
My God, Thank you. What's this? I don't know. I've got the CNN thing at like now. Amy, come on, look alive. Hold this, please.
On a 10, he's leading you in.
ผ่านไปประมาณ 45 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าที่เราเปิดแอร์อยู่ในรถนะครับ แบตเตอรี่จะยุบไปกี่เปอร์เซ็นต์ครับ อยู่ 84% นะครับ วิ่งได้อีก 365 กิโลนะครับ ค้นหาจุดหมายในโทรศัพท์ด้วย Google Map นะครับ แล้วก็แชร์ location ไปที่รถยนต์ Tesla กดแชร์นะครับ แล้วก็ไปแชร์ไปที่แอป Tesla นะครับ ที่หมายของเราจะมาปรากฏที่หน้าจอนะครับ รถจะคำนวณให้นะครับว่าต้องวิ่งอีกระยะทางเท่าไหร่กี่นาที แล้วก็เหลือแบตเตอรี่เท่าไหร่เมื่อไปถึงนะครับ เมื่อไปถึงนะครับ แบตเตอรี่จะเหลือ 75% ครับ เดี๋ยวเราไปต่อที่จังหวัดนครปฐมนะครับ ไปที่ศาลายาครับ นี้เรามาถึงที่หมายแล้วนะครับ ออกเดินทางจากหลักสี่มา 48 กิโลเมตรครับ ใช้ไฟไป 5 กิโลวัตต์อาว กำลังไฟเฉลี่ยนะครับ 108 วัตต์อาวต่อกิโลเมตรครับ ระยะทางที่ออกจากบ้านมานะครับ 112 กิโลเมตรครับ ตอนนี้ระยะทางที่วิ่งได้นะครับ วิ่งได้อีก 326 กิโลครับ แบตเตอรี่เหลือ 75% ครับ เดี๋ยวไปทำธุระก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับเรามีแบตอยู่ 73% ครับ วิ่งได้อีก 318 กิโลนะครับ เรากำลังจะเดินทางกลับบ้านแล้วครับรถคำนวณนะครับ ถึงบ้านเราจะเหลือแบต 53% ครับ อีกทั้งหมด 93 กิโลนะครับ ใช้เวลาเดินทาง 1 ชั่วโมง 21 นาทีครับ โอเคครับ เดินทางกันเลยครับ ตอนนี้เรากลับมาถึงที่บ้านแล้วนะครับ ระยะทางที่เราวิ่งไปวันนี้นะครับ 217 กิโลนะครับ ใช้ไฟไป 27 กิโลวัตต์อาวนะครับกำลังไฟเฉลี่ย 123 วัตต์อาวต่อกิโลเมตรครับ เหลือแบตเตอรี่อยู่นะครับ 48% ครับ วิ่งได้อีก 211 กิโลเมตรครับ สำหรับวันนี้ก็จบทริปนะครับ อยุธยา กรุงเทพ นครปฐมนะครับ แล้วก็กลับมาที่อยุธยานะครับ เป็นอันว่ารถยนต์ Tesla Model 3 Rear Wheel Drive นะครับ สามารถไปกลับได้โดยไม่ต้องชาร์จ แล้วก็ยังเหลือไฟอยู่ประมาณ 48% นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ และกด Subscribe ให้ โปรดติดตาม Tesla Journey ในคลิปถัดไป ขอบคุณครับ